สวัสดีเจ้า ไข่ครกซีฟู๊ดเจ้านางน้อยนะเจ้าเน้อ ขายอยู่ตรง อ่า ซอยตรงข้ามข้าวข้าวต้มบาทเดียว กาดกองต้านะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเน้อ นี่นะเจ้า ไข่ครกแหมกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในนะเจ้า นี่แค่ออกละ มาดูกันนะเจ้าเน้อ มาอุดหนุนกันที่กาดกองต้านะเจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ซอยตรง อ่า ซอยตรงข้ามข้าวต้มบาทเดียวนะเจ้า ลงมาก็จะเจอเลยนะเจ้าเน้อ อยู่ขวามือนะเจ้า วันนี้เรามีเจ้าอีตุ้ย ฮะมีไข่นกกระทาด้วย ร้านข้างๆเปิ่นก็ขายเสื้อผ้านะพ่อแม่พี่น้องนี่ เสื้อผ้าสวยอลังการงานสร้างเลยเจ้า เสื้อผ้างามๆตึงนั่นเลยดู เฮ้ เห็นก็เจ้าของร้านก็รูปรอตัวเจ้าเน้อมาได้นะเจ้าเน้อติกาดกองตาซอยข้าวต้มบาทเดียวนะเจ้าเน้อตรงข้ามเลยนะเจ้า มีอาหารการกินเยอะแยะเลยพ่อแม่พี่น้องเจ้าเจ้ามีของฝาก มีของฝาก มีจิ้นส้ม นี่นะเจ้า มีไส้อั่วแม่คำพันธ์อยู่นี่ตัวนะเจ้าเน้อ นี่มีไส้อั่วเผ็ดน้อย เผ็ดมากนะเจ้า มีไส้อั่วตัวนะเจ้าเน้อพ่อแม่พี่น้อง มีจิ้นส้ม มีแหนม แหนมจิ้นควายก็มี จิ้นหมูก็มี มีน้ำพริกหนุ่ม มีแคบหมูเจ้า มีข้าวนึ่งตัวนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วบ่ใจอย่างเดียวนะเจ้า มียำตัวนะเจ้านี่ ยำไม้ละสิบบาทนะ ห้าไม้ยำฟรีนะเจ้า ดเปเลอะเปอเตอนะเจ้าเน้อ อาหารการกินปะพอดูดูมันก็สุบุสุบุญเออพอดูค่ะไส้อั่วน่ากินน่าล้ำนะพ่อแม่พี่น้องดะยำฟรีตัวนะเจ้า คุณลุงบอกมีหลอดจ่องตัวนะเจ้านี่ มีหลอดจ่องตัวนะเจ้า หลอดจ่องเจ้านี่นะหับประกันความอร่อย นี่หับงานตั้งนอกตัวนะเจ้านี่นะ นี่แก้วละสาวบาทสาวห้าบาทสาวบาทนี่สาวบาทนี่นี่สาวบาทนะเจ้าหลอดจ่องสิงคโปร์ทับทิมตัวนะเจ้า เออ มีสลิมทับทิมตัวพ่อแม่พี่น้อง หวานมันอร่อยรับประกันเลยนะเจ้า เจ้านี่อร่อยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้นะเจ้ายำมีครุกค่ะ มีครุกยำมีครุกครุกคลิก มีครุกคลุกคลิก อยู่ตรงตรงข้าม ซอยตรงข้ามข้าวซอย เอ้ยข้าวต้มบาทเดียวนะเจ้าลงมาได้เลย นี่ยำมีครุก อร่อยอร่อย คุณยายทำอร่อยมาก แล้วบะปอมีอันนี้ด้วยนะเจ้า หมูแดดเดียวเนอพ่อแม่พี่น้องมีหมูแดดเดียวขายเป็นปุกปุกละร้อยสาว ถ้าเป็นถุงถุงละสิบห้าบาท มีน้ำสมุนไพรตัวนะเจ้าดูดูน้ำสมุนไพรนะเจ้า เยอะแยะเลยแหนมบะปอมีอันนี้ดาราลาลาลาเห็ดหอมทอดพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็ดหอมทอดล้ำขนาดเลยเจ้านี่นะหับประกันความอร่อยคนคนขายก็งามนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าพอนี่นะเจ้าเน้อ นี่นะเจ้า มีหยังก็นี่เป็นห้องก็ เออ ถั่ว ถั่วและ ถั่ว ถั่วเหลือง ถั่วต้ม ถั่วหยังก็บ่ฮู้ เออ ถั่วเหลือง ถั่วและ ถั่วหยังบ่ฮู้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้จัก โห มีผักตัวสมุน ผักปลอดสารพิษ อันนั้นเปิ้นขายปิ้งๆย่างๆสปะย่างเลยนะเจ้า
เดี๋ยวไปนั่งจ้องกันกินในห้องพุ่น
นั่นเห็นก็เปิ้นไป นั่นหันก็สปะย่างเต็มเลยนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องมาแอวเด้อ ซอยข้าวต้มบาทเดียวกาดกองต้านะเจ้าเนี่ย พอดู มีอาหารการกินเยอะแยะเลยในซอยนี้นะเจ้า มาเน้อพ่อแม่พี่น้องเน้อ มาเน้อเจ้าเน้อ สิขาดบ่ได้จะไปลืมนะเจ้านี่ ไข่ครกซีฟู๊ดเจ้านางน้อยนะเจ้าเน้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะเจ้า มาแวะมาชมมาอุดหนุนกันนะเจ้าไข่ครกซีฟู้ดเจ้านางน้อยนะเจ้าเน้อ
มีชุดสามสิบสี่สิบ
เนี่ยมีชุดสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแม่นก็แม่กะ โอเคเจ้าเดี๋ยวเรามาปะกันใหม่นะเจ้าสวัสดีเจ้า